ไม่ได้กินนานแล้วอร่อย เอ๊ะ แม่กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวก็เพิ่งตื่นว่ะ
เหรอ หนูหนูถามเจ้าสองรอบแล้วแต่เจ้าไม่ได้ตอบ
เอ้ยเพิ่งตื่นเลยเด้
เห็นพี่อายบีบอันเป๊ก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  นี่ว่าเจ้าลงมากินข้าว
เขาบ่ได้เอิ้นมากินข้าว
ซื้อกับข้าว
เขาเอิ้นเอาเงิน เงินค่ารถ
อืม
แต่ว่ามันบ่พอเด้มื้อแลงอีก ว่าที่เอาเลย <laughs> พี่อายยังหาเงินให้แต่ใหญ่
เรื่องปกติ
จะเอาไหมเงินนั่นวะ
หนูไหลเดี๋ยวเด็ด
อ๋อเหรอ
<coughs> หนูไหลเดี๋ยวเด็ดจะหายกันเนี่ย
โอเค ลืม ก็เลยว่าอ้าวเดี๋ยวสิว่าเอา
เออเดี๋ยวเงินเนาะไปจะบอก เงียบแล้วเงียบเหมือนเมื่อเช้าเลย เหมือนฝนจะตก <coughs> ทางยกทางต่างระดับยก <laughs> ทางยกระดับบ่
ใช่
ข้างบนหัวเรา
มือทางด่วน
ทางด่วนยกระดับ
เขาเฮ็ดทางด่วน
อืม ด่วนบ่บุกก็สิติดทั้งข้างบนข้างล่างอ่ะ พระรามสองเนี่ยมันก็เป็น <coughs> บางมื้อ ประมาณวันศุกร์วันศุกร์หรือวันเสาร์อ่ะ ช่วงขาออก รถมันก็จะติด ว่าคนจะออกไปเที่ยว เที่ยวทะเล เพชรบุรี แล้วก็อะไรนะ ประจวบ หยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ ฟ้าก็มืดนั่นน่ะ
คันนี้สวยนะ จะได้คัน
อืม อ่านว่าอะไรอะ ซีบิกเหรอ อ่านออก ไฮบริดไฮบริด <laughs> ไฮบริด ฮอนด้าปะ ฮอนด้าไฮบริด งามนะ ฮอนด้าไฮบริด
อันนี้ก็สวย
เจ้าเบิ่งสวยตั้งแต่รถดับเพลิงเอ้ยรถรถตัดไฟ
มาตัดไฟบ้านไผ
บ้านนั่นเด้บ้านข้างๆกัน บ้านพ่อใหญ่หัวล้านนะ
อ๋อ
บ้านเก่าพ่อใหญ่หัวล้านน่ะ
อืม
ตาเฒ่าอิหยังก็เด็กน้อยเอิ้นหยังก็ ตาเฒ่าหน้าขาวบ่
อืม ไอ้นอนไหมกันแต่ตาแก่หน้าขาว
อืมตาแก่หน้าขาว
มักด่าเด็กน้อย
ห้ามเด็กน้อยบ่ให้มันเล่นหน้าบ้านได้
มันเล่นแตกแซวๆเลย
อืม เด็กน้อยมันก็มีหม้องเล่นหม้องเดียวแหละหน้าบ้าน เห็นไปเล่นไส เลิกเรียนมามันก็พากันเล่นอยู่หน้าบ้าน บ่มีสนามเด็กเล่นให้ไปเล่นเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่สบายบ่
อืม
มันเป็นอิหยัง
เป็นคือ เกี้ยนี่แหละ
ไตคือกัน
อันบอลลูนหัวใจ เป็นหัวใจเป็นโรคหัวใจ
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วทั้งผัวทั้งเมีย
อันเมียก็เป็น
อืม
น่ะ
หัวใจลายแสบ
เมื่อเช้าเลยอะ เมื่อเช้าสิบห้าก็นาทีไม่มีใครมา ไปจนถึงอำเภอพุ่นล่ะ
ถ้าไปเพลงที่เราบ่เคยร้องมันเลยร้องบ่ได้มันมันลืมจังหวะมันลืมดนตรีมันเพี้ยนไปเลย <laughs> อย่าอยากหัวหลาย
เจ้าร้องเพลงอิหยังเนาะเมื่อคืนนี่
ใจเพี้ยนไปหมด
ไอ้เพลงอิหยังวะ หนูเข้าไปพอดีหนูก็ฟัง แม่ยายนี่เราจะไปถึงไสวะเราจะจนจบบ่หรือว่าเราจะร้องแค่ครึ่งเดียวหนูก็ฟังอยู่ หนูก็อดบ่ได้เพี้ยน <laughs> เพี้ยนแล้วเจ้
เออ พี่บ่เฮ็ดภาษาฟังเอาเด้อซั่นดอก อั่นถ้าเพลงมันเราบ่ได้ร้องเนาะ โดนเพลงเก่าเก่า
บ่ได้บ่ได้ร้องโดนก็ลืม
แล้วก็บ่ได้ฟังพร้อม
อืม
บ่ได้ร้องโดนแล้วแล้วก็บ่ได้ฟังพร้อมจักว่าจักปี เป็นสิบปี ยี่สิบปี
ถึงมาสิบยี่สิบปีอะไรจะไปทำบัตรวันนี้
<laughs> เป็นสาว <laughs> ก็เพี้ยน
อายุแค่สิบห้าเองจะไปทำบัตรประชาชนอยู่นะ
บอกพี่ป้อมลูกสาวฟังเอาเด้อ ดอกไม้ฟังนี่สวย
อืม
ๆมาถ่ายเอาไหม
อืม ไอ้สดจะไปท่ายเอาได้จังได ไม่มีใครมาจริงเดี๋ยวอีกห้านาทีก็ลงแล้วมั้ง
ถ่ายดอกไม้
อืมโทรศัพท์ห่อน โทรศัพท์ร้อน
มีถ่ายรูปบ่ได้ใส่แว่นตาผู้ให้ผู้หายเด้อ
<laughs> ใส่สิเจ๊ สวัสดีอลิสา พี่แตนพาพี่แมวไปถ่ายบัตรประชาชน
เนี่ยเป็นสาวแล้ว
พี่แมวแกเป็นสาวแล้ว ก็พี่พี่จะไปเรื่อยๆ คอมเมนต์มันค้างเมื่อกี้นี่ <laughs> ก็ว่าไม่มีใครเข้ามา คอมเมนต์ค้าง เครื่องมันร้อนน่ะพี่จับโทรศัพท์ดูเออเครื่องมันร้อนนี่นะ ก็เลยลองไปนี่ดู อ๋อคอมเมนต์ค้างจริงด้วย
เอาบรรยากาศรถติดให้เบิ่ง อันนี้สาวเอ้ย
เอาเพิ่งเคยเพิ่งเพิ่งเห็นแมนแกเพิ่งเห็น อ๋ออลิสาบอกออลิสาก็คิดว่าสงสัยโดนอีกแล้วว่าฉันนึกว่าเพิ่นโดนปิดคอมเมนต์ของเพิ่นเองอะนะ
อ๋อ
เป็นที่พี่อลิสาเป็นที่พี่
ทำไมไม่คุยด้วยสิ
เออ เราไม่เห็นเขาหรือว่าเขาไม่เห็นเราใช่ไหม จริงๆแล้วพี่อะไม่เห็น <laughs> เอาอีก เอาคิดว่าโดนอีกแล้วใกล้ถึงแล้วแหละอีก อีกหน่อยนึง
อีกหลายเติบอยู่รถมันติด
<laughs> จริงๆเราก็ไม่ไกลนะ ถ้าพี่แมวนั่งมอเตอร์ไซค์วินมาคนเดียวเนี่ยแป๊บเดียวถึง เพราะว่าเขตมันอยู่อย่างนั้นเองเนี่ย กำลังงงว่าสันว่า รถใหญ่มาก รถใหญ่ ไปพิมพ์ดา บัก บัก บักอะไรอย่างนั้น
ไปพิมพ์ด่าเขาเขาเลยปิดคอมเมนต์
อลิสาไม่บอกพี่เลยว่าบ้านนั้นน่ะชื่ออะไรพี่จะได้ไป ถ้าพี่ติดตามพี่จะได้ไปเอาออก
ใคร
นั่นแหละ ถ้าพี่ติดตามพี่จะได้ไปเอาออก
ด่าทำไม
บอกส่วนตัวพี่ก็ได้ บอกไลน์ส่วนตัวก็ได้
ทำไมถึงด่ากัน
สวัสดีค่ะป้าเดือน
เขามีแต่พูดกันเพราะๆขนาดร้องเพลงไม่เพราะเขายังบอกเพราะจังเลยมีมือนั้น
ไม่ไม่ ไม่เห็นจะเพาะเลย
มีมือนั้นบอกไม่เห็นจะเพราะเลย น้องแต่บอกแย่อย่ามากวนนะ
พาพาพี่แมวไปทำบัตรประชาชนป้าเดือน
เป็นสาวแล้ว
พี่แมวแกอายุสิบห้า หรือว่าบัตรหมดอายุ เพิ่งมาจากสอนจ้าจ้าป้าเดือน เพิ่งครบสิบห้าแมนจ้า
หนูได้สิบห้าเองนะ
หนูสิบห้าเองนะเพิ่นว่า
อืม ยังไม่รู้นิติภาวะเลย โอ้ยท่านนี่สวยเลยอันประเทศไทยอ่ะ
เนาะ
เขาเลือกตกแต่งแล้ว
แล้วเก็บทำไมโทรศัพท์ล่ะ
เก็บแล้วอ่ะ
<coughs> เมื่อก่อนนี่มันจะมีลูกส้มลูกใหญ่ๆแล้วก็มีมด
หมด
<laughs> มีมดเกาะอยู่หน่วยส้มเนาะ
นี่ นี่เขาแต่งใหม่แล้วนี่เมื่อตอนนั้นเขาทำก่อสร้างอยู่
บางมด เออ
ตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วเขาแต่งแล้ว เขา จับมาบ้างมาบ้างบ้าง
อืม
โอ้ย มันคือสวยงามแท้ยินดีต้อนรับเขาลงมาไทย
เย็นนี้มาร้องเพลงอีกนะคะพี่แมวพี่แมวไม่ว่างป้าเดือนแกต้องไปฟอก
ไปฟอกตอนคืน
อืม
ถึงสิ
เพราะว่า
ไปหกโมงถึงสี่ทุ่ม
หกโมงถึงสี่ทุ่มน่ะ ตอนนี้แกไปทำบัตรก่อนบัตรแกหายเมื่อวานเนี่ยแกก็เลยไม่ได้ฟอก แถวบางมดเหรอคะใช่ใช่บางมด บัตรแกหายแกไปฟอกเมื่อวานเนี้ยเขาก็เลยไม่ได้ฟอกให้ ถ้าจะฟอกก็คือต้องเสียตังค์พันห้าแกก็บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดีกว่าแกก็เลยมาทำบัตร ไม่รู้ยังไงแต่ว่าแจ้งตำรวจแล้วแหละแจ้งพิเชษแล้ว แจ้งพิเชษแล้ว โน้ตบอกว่าแจ้งพี่แจ้งพิเชษก็จบแล้วว่างั้นน่ะพิเชษแกเป็นตำรวจไง <laughs> ไม่ต้องไปสอนงสอนอแล้วว่างั้น ใกล้ถึงแล้วแหละเดี๋ยวเลี้ยวไป ซอยนั่นน่ะ <laughs> ว่าเดือนหัวเราะ ต้องต้องแจ้งครูด้วยไหมอ่ะ
ให้คุณครูมาเซ็นเป็นพยานหน่อย
เออครูเป็นพยานหน่อยว่าเออสอนเด็กหญิงเด็กหญิงแมวอยู่นะ เป็นครูของเด็กหญิงแมวว่าสัน เข้าไปในซอยนี่ก็อีกอีกไม่ไกลเท่าไหร่ ก็จะถึงแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปเล่นด้วยสักสองสามเพลง
นะ หนูว่านะพี่เชษฐ์นั่นแหละจะทำบัตรพี่แมวหาย ไม่รู้แกไปวางไว้ไหนบัตร ไม่รู้ไปหายตอนไหนหรือยังไง
หายตอนขึ้นแท็กซี่นี่แหละ
เออ
เพราะว่าใส่กระเป๋ากางเกงก็นั่งนั่งรถกลับบ้านแล้วมันก็เราก็ไม่ได้สนใจบัตรอีกเลย พอวันนี้พอเมื่อวานนี้ไปจะไปฟอกเอาจะเอาบัตรมาให้เขา
เออ เออ
ไม่เห็นก็เลย
ใช่
หาทั่วบ้าน
ใช่น่าจะเป็นที่อยู่บนแท็กซี่นั่นแหละเพราะว่า
เรานั่งมันก็ออกมันก็หลุด
เออพี่นั่งแล้วพี่บดเอาเอาบัตรออกออกจากกระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าด้านหลังเลยนะ
ไม่ได้หลุดหาย
นั่นมาแล้ว ยิ่งยิ่งสาว ขอเบอร์โทรที่อยู่พร้อม
คือคันหน่อยแต่
จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง มันอ่านอ่านไม่ได้อลิสาเมื่อกี้รถมันสะเทือน <laughs> ตัวหนังสือมันโยก พูดเล่นเด้อพี่เดือนเอนอ๋อไม่เป็นไรพี่เดือนอ่านเอาเองเด้อ
อ่ะมาถึงแล้วมาใครจะมาจดทะเบียนโอ้ยใครจะมา
ทำบัตร
ใครจะมาจดทะเบียนหย่า
เอาเหรอ ถึงแล้ว เขตจอมทอง
ไม่เป็นไรจอดแถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเดินไป มีตังค์ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
หา หาตังค์ไม่เจออีกสลับ
บัตรอย่าลืมนะสำเนาทะเบียนบ้านอย่าลืมนะแต่สุดท้ายลืมตังค์ ออกทั้งคุณบอลหรือทั้งนี้มา เดี๋ยวถึงบันไดก่อนเดี๋ยวค่อยลงไลฟ์
นะ
บนหยังหรอกมันแจ้ง มันแจ้งมันเห็นยาก นี่เขต
เข้าไปเด็กเข้าไปถ่ายรูปหลวงพ่อ
ไม่เดี๋ยวลงไลฟ์ละ
นะ
สถานที่ราชการเราก็ไม่นั่นเท่าไหร่เนาะ ก็กดบัตรคิว กดบัตรคิวแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวลงไลน์ก่อนนะป้าเดือนอ
เออดอกไม้ดอกไม้อยู่เสาธงน่ะดอกงอนไก่สวยแท้
อลิสา อลิสาป้าเดือนลงไลน์แล้วนะ พี่แมว
บ๊ายบาย